สวัสดีครับทุกคนวันนี้ฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Issa Worldwide ฮะวันนี้จะพามาดูนะฮะหิมะที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไม่มีอะไรมากครับแค่จะพามาดูหิมะครับ จะประมาณนี้ อารมณ์เหมือนน้ำแข็งใส
ดูความหนานะฮะ อันนี้เลยนะฮะ ก็ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Issa Worldwide Channel นะฮะ คือวันนี้อย่างที่บอกต้นคลิปนะฮะไม่มีอะไรมากนะครับผมจะพามาดูหิมะที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับว่าคือตั้งแต่ผมมาอยู่เนี่ย 6-7 ปีเนี่ย ปีนี้เป็นปีที่หิมะตกเยอะ มากๆเลยนะครับผมดูสองข้างทางเนี่ย เต็มไปด้วยหิมะนะครับผมซึ่งมันทำให้การคมนาคมเนี่ยอันตรายเลยครับ ดูดิทางเดินแทบไม่มี เลื่อนลื่นด้วยนะครับเป็นหิมะ ไม่ได้เป็นรถบัสหรือว่ารถไฟหรือว่ารถส่วนตัวเองเนี่ยที่ไม่ได้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแต่เป็นแล้วก็ตรงนี้นะฮะเป็นสนามเด็กเล่น ซึ่งมันแต่ก่อนมันเดินได้เห็นม้าเลื่อนตรงนั้นไหมครับ ตรงชิงช้าฮะตรงชิงช้า ผมซูมไปดูชิงช้าตรงเนี้ย แต่ก่อนตรงชิงช้านะครับมันจะสูงกว่านี้แต่หิมะมันขึ้นมาได้ประมาณเกือบ1ไม้บรรทัดนะครับเกือบ1ฟุตนะครับความสูงของหิมะที่มันหนาไปขึ้นมาก็คือวันนี้วันหยุดนะครับผมจะพามาเดินดูหิมะแล้วก็ถือโอกาสว่าไปซื้อของด้วยอันนี้คือสองข้างทางไอ้ตรงนั้นนะฮะที่เห็นเยอะๆนะคือเด็กครับเด็กตรงนั้นมันจะมีเนินลงไปแล้วเด็กจะไปเล่นสไลเดอร์ของหิมะครับสไลเดอร์สกีเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมพาไปดู4 โมงแล้วนะครับผม4 โมงแล้วมีแดด มีหิมะ อากาศติดลบประมาณ2 องศาปกติแล้วเนี่ยตรงนี้คือข้างทางเอาไว้เดินไม่มีที่ให้คนเดินเลยนะครับผมก็เลยต้องเดินกลางถนนแบบนี้เลย เดินอยู่กลางถนนคุยกันต่อเรื่องสภาพภูมิอากาศการเป็นอยู่นะครับคือตอนนี้พอปี 2021 เนี่ยเขาก็มาล็อกอีกทีช่วงที่ 18 มกราคมถึงสิ้นเดือน 2 นะครับแล้วก็ การล็อกดาวน์ของที่นี่นะฮะกุมภาพันธ์นะครับผลกระทบมากมายต่อธุรกิจไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารที่โดนหนักเลยเจ้าของธุรกิจและอะไรหลายๆอย่าง รถเนี่ยขับแทบไม่ได้แล้วนะฮะ จากปกติมีทุก15 นาที รถบัสรถรางนะฮะหรือว่ารถทรัม ขับกันแทบไม่ได้เลยแล้วก็คมนาคมกันทางรถไฟแทนนะครับ โอ้โหนี่คือหิมะสูงมากเลยครับตรงนี้ เนี่ยคือต้องใส่แว่นนะถ้าเกิดใส่แว่นกันแดดนะถ้าเกิดใครเคยเล่นสกีจะรู้ว่ามัน แยงตามากเลยถ้าเกิดทุกสิ่งทุกอย่างมันขาวหมด ก็สนุกดีนะฮะแต่ว่า อย่างที่บอกครับมันใช้ชีวิตลำบากไปไหนมาไหนลำบาก พูดต่อเรื่องล็อกดาวน์นะฮะการล็อกดาวน์รอบที่2ก็คือร้านอาหารจะปิดหมดขายได้เฉพาะ take away นะครับผมแล้วก็พวกร้านขายของกินร้านแบบ ของที่มันจำเป็นต่อการใช้ชีวิตพวกร้านขายยาร้านตัดผมอะไรพวกนี้เปิดอยู่นะฮะร้านขายเสื้อผ้านี่ปิดหมดเลยครับผม แบบพวกเสื้อผ้าแบรนด์นงแบรนด์เนมทุกวันเนี้ย เหมือนมันไม่มีคุณค่าเลยดูความหนาของหิมะครับ นะฮะอย่างกับดินแดนสวรรค์อย่างกับวันเดอร์แลนด์ และหลังจากนี้ก็คือว่า ใครที่ทำงานกับที่โฮมออฟฟิศได้คือทำที่บ้าน อะไรอย่างนี้นะฮะส่วนคนที่แบบ ทำพวกร้านตัดผมหรือร้านอะไรที่มันเปิดอยู่เนี่ยก็ต้องไปทำส่วนเจ้าของธุรกิจร้านอาหารอะไรพวกนี้นะฮะ ทางรัฐบาล จะจ่ายเงินให้ 80% นะฮะ หมายถึงว่า รัฐบาลจะอุ้มเจ้าของธุรกิจระดับหนึ่ง อารมณ์ประมาณแบบว่าสมมติ จากที่ได้เงินคนละ 100% ตอนนี้ก็จะเหลือ 80% นะครับผม อันนี้ขนาดในเมืองนะครับผม ดูลุงตากหิมะ ถ้าเกิดเราแบบว่าชื่อพูดยังไงวิกฤตโควิดเนี่ย อันตรายแต่ทุกคนมากเลยนะครับผมแม้แต่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ประเทศที่เศรษฐกิจ มั่นคงขนาดนี้ยังเจอ ไหนจะแล้วก็มาเจอหิมะอีกเนี่ยโอ้โหหิมะ คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะเขามีระบบเตรียมรับมือที่ดีนะแต่อันนี้ตอนเช้าเขายังรับมือไม่ทันเพราะว่าเมื่อวานนะหิมะตกทั้งวันทั้งคืนเลยจนมันเยอะขนาดนี้นะครับมันเยอะจนแบบว่าคนเหมือนคนไม่เคยเห็นหิมะฝรั่งก็ตื่นหิมะเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่ตื่น แต่ผมก็ขอให้ทุกคนนะที่ไทยหรือที่ไหนก็ช่างนะฮะปลอดภัยจากโรคร้ายแล้วก็ดูแลรักษาตัวเองนะฮะ ล้างมือบ่อยๆใส่แมสนะครับไปไหนถ้าเกิดใครป่วยใครมีอาการก็รีบไปหาหมอแล้วก็ตรวจนะครับผม เดี๋ยวนี้จะพาไปดูด้วยว่าซื้อของซื้อยังไงนะที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามัน เราทำเมื่อกี้กับหลังที่บอกนะครับว่ามันไม่ใช่ทุกร้านที่เปิด นี่ครับอันนี้คือที่เราจะไปซื้อของข้างหน้าเดนเนอร์ ถ้าใครมาสวิตนะฮะอย่างที่เคยบอกไว้ อย่าไปซื้อของใน kiosk มันแพง ให้ไปซื้อพวก Coop Migros Denner อะไรประมาณนี้นะครับต้องระวังถ้ากูจะข้ามไปตรงนั้นยังไงเนี่ย โอ้โห นี่นะอันนี้ซุปเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆนะมาซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตกันนะครับผม มาดูว่าเขาขายอะไรบ้าง ซื้ออะไรบ้าง ของที่เราซื้อ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับผม มาซื้อของอันนี้คือรถเข็นซื้อของ หิมะกองอยู่อย่างนี้ไม่มีใครมาทำความสะอาด วันนี้ก็แค่นี้นะฮะก็ขอพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ โอเคนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ไว้เจอกันใหม่ครับผม ผมดิว Issa Worldwide Channel นะฮะ ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย